לא, אני אומר לך, אכלתי פה צ'יפ שנפלתי. קוראים לג'ק, אחי, נפתח אני רואה אותם. בוא נראה, לסקורי, לא?
สวัสดีครับ PAi SGM นะครับ ก็พามาชมน้ำตกหมอแปงวันศุกร์นะวันศุกร์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ เนาะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อากาศหนาวเย็นครับ คนค่อนข้างเงียบเนาะ ก็ สิบเก้า องศา เมื่อเช้านะครับ <coughs> แต่ตอนนี้แดดออกแล้วครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ องศานะครับ ก็เราเดินลงน้ำตกหมอแปงกันนะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำปริมาณน้ำนะครับ ว่ามันมากน้อยแค่ไหนนะน้ำตกหมอแปง PAi SGM ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยี่ยมปายนะครับเนาะท่านมาเป็นสถานที่ walk in ได้รับความนิยมนะฮะ <laughs> น้ำตกหมอแปงนะ เราชอบ real time เราเดินเงี้ยนะ ถอดรองเท้าเดินเดินไปดูบรรยากาศน้ำตกหมอแปงกันนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินตั้งแต่ชั้นล่างไปถึงชั้นบนสุดนะ ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็มีสถานที่เปลี่ยนเสื้อผ้าไหมมีนั่งที่นั่งให้ช้อปปิ้ง ให้ชิปปิ้ง ให้กินข้าวกินน้ำ นั่งดูน้ำตก นั่งดูฝรั่งเล่นน้ำอ่ะ ก็แล้วแต่ความชอบนะ ก็หรือชอบชอบเดินป่าก็เดินไปศึกษาธรรมชาติเส้นทางนี้ได้ เดินล่องลงไปนะ ก็สามารถเดินได้นะครับเนาะ ก็มาถึงน้ำตกหมอแปงแล้วก็ มันต้องเล่นนะฮะ หนาวแค่ไหนก็ต้องเล่น <laughs> เดี๋ยวพาไปชมแล้วกันนะครับ ไป let's go now เดี๋ยวเอาของวางตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาของวางไว้ก่อน ลงไปข้างล่างกันครับ ถ้าวิวย้อนกลับนะ ถ้าเป็นหัวน้ำตกก็ฝั่งนู้นนะ เห็นไหม เดินไป อันนี้ต้นบัวดอกบัวตองนะ เหี่ยวเฉาแล้ว <laughs> นะเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดเม็ดทานตะวันนะ คล้ายๆเม็ดทานตะวันนะ นี่เหี่ยวแล้วครับเพราะว่าโดนฝนก็แก่แล้วก็ คงจะเป็นเม็ดแล้วก็มันก็จะร่วงลงนะ เนี่ยอันนั้นเป็นเกสร ปลูกนะใช่ไหมก็ปลิวไปนะเกสรใช่ไหมเป็นเกสร อันนี้ดอกบัวตองนะอันนี้ดอกบัวตอง ปลิวไปเห็นไหมครับ อันนี้วิวนี้ก็จะเห็นวิวน้ำตกนะครับเห็นไหมครับ ข้างบนนู้นเล่นได้นะฮะตรงนู้นเล่นได้ ก็ ยังไม่มีคนเปิดหัวครับ <laughs> ต้องมีคนเปิดหัวก่อนน้ำก็น้ำตกไหลริ้วริ้วริ้วนะคนค่อนข้างเยอะนะครับขยะก็ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะก็มาบางครั้งผมก็เก็บไปด้วยนะ ผมก็เก็บขึ้นไปด้วยนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะการดูแลอาจจะไม่เทิดทูนแต่มันขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของเราเองอะนะที่มาเที่ยวแล้วก็ทิ้งขยกขยะลงไปก็ อย่าทิ้งนะเก็บใส่กระเป๋าของท่านแล้วไปทิ้งขยะข้างบนนะเขาเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็ส่วนนี้ก็ห้ามลงเหมือนเดิมนะอันตรายนะสูงชันนะสูงชันก็เกิดความอันตรายได้ เวลาเดินก็ระวังสลิปเปอรี่นะ สวยงามเลยทีเดียวครับแต่น้ำเริ่มน้อยแล้วนะฮะเพราะว่าน้ำต้องผันไปทำเกษตรกรนะทำปลูกหอมให้ชาวบ้านเขานะครับก็ไม่ได้ปล่อยมาที่น้ำตกทั้งหมดนะครับก็มีอ่าอะไรนะมีตาน้ำอยู่ข้างบนนะมีต้นน้ำอยู่ข้างบน ดูวิวเนี้ย ตรงนี้ห้ามเล่นนะครับยังไม่ได้การมีการพัฒนาเนาะห้ามเล่นข้างล่างก็ มีทั้งไม้ทั้งขวดลึกข้างใบลึกๆนะครับก็ สมควรระวังปีนขึ้นก็ใช้ความระมัดระวังนะอันตรายนะอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับเนาะ ก็ ไปดูข้างบนกัน ตรงไหนที่มันปลอดภัยเราค่อยเล่นนะ ก็เหมือนเดิมนะ PAi SGM ก็แนะนำเรื่องความปลอดภัยเนาะมาเที่ยวไปไหนมาไหนขับรถก็ได้ใช้ความระมัดระวังนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน let's go ไป ไปชั้นที่มันเล่นน้ำได้ข้างล่างนี้เล่นไม่ได้นะครับนะ ไป let's go เลย วันศุกร์ก็เหมือนวันเสาร์อะฮะ ความสนุกสนาน วันศุกร์ก็เหมือนวันเสาร์นะ ก็ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่ลงมานะครับ เราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ไปดูข้างบนดูซิว่าน้ำมัน น้อยมันตื้นมันลึกแค่ไหนนะ ก็สามารถลงเล่นได้เลย นะ ก่อนอื่นก็เช็คความปลอดภัยเหมือนเดิม เพื่อจะได้ ไม่บาดเจ็บนะครับ ระหว่างการเล่นนะการ extreme นะครับเนาะ เพื่อนๆเขาก็รอเราอยู่ หลายคนเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไป go enter เลยฮะ ไป let's go เดี๋ยวฝากของไว้ตรงนี้ก่อน นะ ฝากของไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาเราเดินขึ้นไปข้างบนก่อน ไปเดินเล่นก่อน เดินเล่นก่อน เดินเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยลงมาเล่นน้ำอ่ะ เดินไปดูน้ำข้างบนก่อน ก็ขยะก็ มีไว้ให้นะ มีให้ทิ้งเห็นไหมฮะ ก็เตรียมไว้ให้ทิ้งก็ไม่ทิ้งกันนะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไง นักท่องเที่ยวมันเยอะนะ หลายชาติหลายภาษา เข้ามาแล้วก็ เอ้ย ช่วยกันเก็บขยะหน่อย หลายชาติหลายภาษามาก็ เรื่องความสะอาดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ถ้าฝรั่งจริงๆยุโรปนี่ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นตะวันออกกลางเนี่ยโห แย่ ความสกปรกนี่แย่มากเลย เราให้ฟังครับเราไปดูน้ำตกกันดีกว่า ขึ้นไปเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะ ไปดูว่าน้ำมัน ลงมาเยอะมานาคมาน้อยเท่าไหร่นะ เวลาเดินก็ใช้ความระมัดระวังผมเดินไปจุดนี้นะ น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยฮะ ตรงนี้ก็เล่นได้ตรงนี้เล่นได้นะครับ จุดนี้เล่นได้แต่ระวังอู้ลื่น อ๋อ ลื่นมากเลยฮะ ลื่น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  ลื่นมากเลย ตรงนี้เล่นได้ครับ จุดนี้นะ ไหลจากตรงนี้ลงมานะเล่นได้เดี๋ยวชี้ให้ดู ตรงนี้ ครับ ไปมีขยะเดี๋ยวเก็บมาด้วยนะ ขยะเยอะแยะเลย เห็นไหมมีขยะ ขยะขยะขยะเออ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเคยเอาขยะลงไปทิ้งข้างล่างกันเนาะเพราะว่า ถังขยะก็เตรียมไว้ให้นะ แต่ก็ไม่ทิ้งกัน อันจริงอ่ะพกกระเป๋ามาถุงพลาสติกมาก็ได้ แล้วก็ใส่ นะเราเอาไปทิ้งข้างล่างนะ ก็ไม่ต้องก่อมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อมนะ นี่ผมเดินพาเดินขึ้นมาสูงสุดนะ ก็ปีนขึ้นไปใช้ความระมัดระวังนะ ลื่นเห็นไหมครับอันนี้น้ำไปหอมครับ อันนี้น้ำไปหอมครับ น้ำไปหอม หอมกระเทียม ก็ต้องมาพันน้ำเอาที่นี่ มีท่อข้างบนสุดนะ มี ตาน้ำอยู่ข้างบนเขาก็ผันน้ำไปเลี้ยงหอมเหมือนกัน อันนี้เราเดินมาบนสุดนะ สวยมาก โอ้อ๋อ ก้อนหินก้อนเบ้อเร่อแล้ว ลื่นเลยครับ อันนี้ก็เป็นประปาภูเขานะ ไปเลี้ยงอ่ะชาวบ้านประปานี่นะไปเลี้ยงชาวบ้านยะโปกับหมอแปงนะท่อเล็กๆเอง แต่ท่อใหญ่ส่วนมากเขาจะส่งไปที่หอมนะ ก็ท่อน้ำอยู่ที่นี่ก็มีประมาณหกสิบท่อนะ ประมาณหกสิบท่อก็ไปเลี้ยงหอมประมาณสี่สิบท่อมาเลี้ยงน้ำตกก็ประมาณยี่สิบท่อแล้วก็แบ่งไปหมู่บ้านนะครับเป็นการจัดสรรน้ำ ตาม ข้อประชุมของหมู่บ้านเขานะ เดี๋ยวเราลงไปครับ เอาเดี๋ยวขยะไปทิ้ง <laughs> เดี๋ยวขยะไปทิ้งครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วนะฮะให้ดูบรรยากาศสวยมาก มีสายลมวิ่งมาตามซอกหินนะฮะ ฟังถ้าฟังเสียงน้ำนี่ไหลแบบเหมือนเหมือนเหมือนเรานั่งฟังเพลงอ่ะ <laughs> คนเราไม่เหมือนกันนะหูคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ บางคนมาก็พกลำโพงแก่นลูกใหญ่ๆมา ก็ร้องตึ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 งก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าเรามาที่สาธารณะก็ต้อง ให้ความเห็นใจเนาะผู้ที่ต้องการธรรมชาติ ผมเคยโดน โดนตำหนินะ ช่วงที่ผม อ่าปั่นจักรยานใหม่ๆ แล้วก็ไปเที่ยวธรรมชาติไปเดินป่า ผมเปิดเพลงก็ ฟังของผมอะนะ แต่ว่า มีคนที่มาฟังเสียงธรรมชาติ เขาก็อยากให้เราเงียบสงบเนาะ ก็เราก็เคารพซึ่งกันและกันนะ มาเที่ยว เห็นอกเห็นใจเคารพซึ่งกันและกันเนาะ มีน้ำใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ประเทศไทยน่าอยู่ครับ น้ำตกหมอแปงก็น่าเล่น <laughs> เกี่ยวกันไหม เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะ โอเค ท่านที่ติดตามผม ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ ไปไหนมาไหนเก็บขยะไปด้วยนะ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะ น้ำตกหมอแปงและPAi SGM ขออนุญาตจากลาด้วยบรรยากาศ น้ำตก น้ำใสๆไหลเย็นๆ สวัสดีครับ Me too, me too, me too, me too. Me sleep on site, me too. <laughs> Be careful นะ สวัสดีครับ Welcome, welcome, welcome.